หยดน้ำที่หลั่งลงในพระโลหิต คือชีวิตของลูกที่มอบถวาย อาจไม่มีค่าใด เทียบเทียมพระองค์ แต่ขอเพียงลูกได้ร่วมส่วนในบูชา คือชีวิตที่อยู่ในพระ จะไม่เลยลาร่วมบูชากับพระทรงชัย หยดน้ำหยดหนึ่ง คือทั้งชีวิตจิตใจ ที่ร่วมอยู่ในบูชาขององค์พระบุตร
ดีครับ นี่ พ่ออัดริยาโนเปโรซิน เป็นธรรมทูต ในประเทศไทย ตั้งแต่ 43 ปีที่แล้ว และ 10 กว่าปีที่แล้วต้องดูแลคณะธรรมทูตไทย และเป็นพ่อชาวบ้านที่วัดตำบลมาระโกปทุมธานี มีคนถามว่า ในเวลาโควิดนี้ ก็ จัดการ ทำ BEC อย่างไร และ ใน BEC นี้เพื่อประกาศข่าวดีอย่างไร แล้วก็มีประสบการณ์ พิเศษ มากๆในเวลานี้ เช่นว่า มีร้านอาหาร ในปทุมธานีนี้ ร้านหนึ่งซึ่งเจ้าของ เพิ่งรับสิ่งลำบากประมาณ 6 ปีที่แล้ว แล้วก็เขาค่อยๆก้าวหน้าไปและเข้าใจพระวาจาของพระเจ้าและปฏิบัติตาม อย่างดี ซึ่งเพิ่งเปิดร้านอาหารปีที่แล้วนี้เองแล้วก็มีปัญหากับโควิดมากมาย แต่เขายังใช้ร้านอาหารของเขานี้เป็นที่ชุมนุมเป็นที่ประชุมของ BEC และคนที่แสวงหาพระเจ้าคนที่สิ้นหวังหรือผิดหวังในชีวิตมากินข้าวด้วยมาแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าด้วย ซึ่งมีเพื่อนๆของเขาบางคนที่เพิ่งกลับใจด้วยกันด้วย 5-6 คนซึ่งจะประชุมกันเป็นประจำนอกจากอ่านพระคัมภีร์เป็นประจำไม่ก็ว่าอาทิตย์ละครั้งเขาก็ยังช่วยกันไปแบ่งปันอาหารที่เขาทำกันเองในร้านอาหาร และบางทีเขาซื้อของหรือบางทีเราก็ช่วยด้วยส่งข้าวสารผักบุ้งให้คนที่กำลังมีปัญหาโดยเฉพาะคนงานก่อสร้างซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีงานทำแล้วส่วนใหญ่เป็นชาวพม่าชาวลาวชาวเขมรอันนี้เป็นงานประจำที่คุณออฟเจ้าของร้านอาหารพร้อมกับคุณตวิศักดิ์คุณประสิทธิ์คุณอาร์ตคุณเล็กและอีก 2-3 คนซึ่งกำลังรับใจอยู่และกำลังเรียนคำสอนอยู่อาศัยที่สิ่งนี้เองทั้งภาวนาโดยการฟังพระวาจาของพระเจ้าด้วยการได้ปรึกษากันในปัญหาต่างๆที่เขาเจอในชีวิตและออกไปช่วยเหลือคนอื่นก็นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำกันอยู่ตลอดเวลาแม้ในเวลานี้ที่อันตรายอาจจะติดโควิดก็ได้แต่พวกนี้ไม่เป็นอะไรเลยสบายดีครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เราเรียกกันว่าคอนโดซึ่งเป็นคอนโดเก่าแก่มี4ตึกสูง5ชั้นที่ถูกทอดทิ้งไปแต่ชาวบ้านยังอยู่กันในคอนโดนี้ประมาณ300ครอบครัวคนยากจน ครับ ทีนี้เราทำงานเป็นพิเศษช่วยเด็กยากจนที่พ่อแม่ทอดทิ้ง ให้ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนพระแม่มารีอุปถัมภ์ของมาสเตอร์สมยศคุณวิจารณายซึ่งเราต้องขอบคุณท่าน ซึ่งเปิดโรงเรียนสำหรับคนรวยของเขาเพื่อรับเด็กยากจนด้วยไม่คิดค่าเทอมเลยกับแต่เด็กๆเหล่านี้ซึ่งฉลาดเก่งก็มีโอกาสเรียนแล้ว แต่ก็ไม่มีอุปกรณ์เพื่อเรียนออนไลน์ในเวลานี้เลยเราก็ไปรับเขามาที่วัดตำบลบาราโกเป็นแต่ 14 วันนี้ซึ่งเราเองก็มีเด็กติดโควิดในวัดของเรา 4 คนแล้วก็ต้องปิดกิจกรรมแต่ปิดไม่หมดเขาถามพ่อ วัดมาราโกปิดไหมปิดแต่ปิดไม่สนิทคือยังแอบมาได้ขอความช่วยเหลือหรืออะไรที่จำเป็นกับยังมาได้กันคือพูดถึงเด็กๆเหล่านี้เพราะนอกจากสอนเด็กๆเด็กๆเป็นสื่อให้เราเข้าไปในคอนโดในชุมชนนั้นและทำ BEC เป็นประจำทุกอาทิตย์กับย่ากับยายกับญาติพี่น้องคนเด็กๆเหล่านี้และคนป่วยที่เราฝากไปอยู่ที่นั่นด้วยแต่ว่าคุณประเสริฐเป็นคนพิการไม่มีใครดูแลน้องชายของเขายังตีไล่เราก็รับมาดูแลเองแล้วก็ให้คนในชุมชนคอนโดช่วยดูแลแล้วก็เราได้รับความร่วมมืออย่างดีกับยายคนหนึ่งชื่อยายเป็นซึ่งเราช่วยหลานของเขาไปเรียนหนังสือแต่ยายคนนี้เขายังร่วมมือกับเราในการดูแลคนพิการในการดูแลชุมชนทั้งชุมชนเลยเหมือนกับมีจิตรมคริสตชนแล้วมีความเสียสละแล้วมีความสนใจในการเป็นคริสตชนอย่างยิ่งครับฉะนั้นนี่ก็เป็นงานที่เราทำอยู่แล้วแต่ก็ในเวลานี้ยังทำกันอยู่ไม่ทิ้งชาวบ้านเพิ่งแจกถุงยังชีพ300ถุงที่แล้วนี้เองแม้รู้ว่าเรามีเด็กติดโควิดก็ยังทำกันอยู่พระเจ้าอวยพรเรานะครับอวยพรดูที่เด็กของเราติดโควิดจริงๆแต่ว่ามีแต่เชื้อไม่มีอาการอะไรเลยขอบคุณพระเจ้านี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่โคโด ก็ ที่อื่น ที่เราเคยทำ BC ตลอดเวลา แต่10 กว่าวันนี้เองทำไม่ได้คือ ที่ลาดหลุมแก้วเนื่องจากที่ลาดหลุมแก้วมีคนติดโควิด วันละ100 คนแล้วก็ตายไปวันละ 2-3 คน ฉะนั้นอันตรายมากในเวลานี้แล้วก็เราก็ยังทำงานในบ้านที่เด็กๆบางคนมาอยู่กับเราในบ้าน ของเราเองที่ลาดหลุมแก้ว ก็ยังแอบช่วย คนที่เดือดร้อนที่สุด ยังไม่ถึงชาวบ้าน ฉะนั้นก็มี BC ประจำทุกอาทิตย์ ยาย ประมาณ12 คน ก็มาประชุมกันที่ลาดหลุมแก้วเพื่อ อ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน แล้วก็ จริงๆแล้วนะที่ลาดหลุมแก้ว มีคนรับศีลล้างบาป2 คน แต่รับศีลล้างบาปโดยการ ทำ BC ด้วยกันตลอด 5-6 ปีแล้ว ในที่สุดมีความเชื่อแม้เป็น คนอายุมาก แม้ลูกหลานห้ามเข้าศาสนาคริสต์แต่เขาก็ ยินดี ว่า ชีวิตของฉัน ความตายของฉัน ชีวิตนิรันดรของฉัน พระเยซูเจ้าของฉัน ฉันจะรับศีล เป็นการ แสดงความเป็นอิสระ ต่อหน้าต่อตาชุมชนที่เป็นพุทธแต่ก็ถือแบบ อย่างเคร่งครัด ไม่ชอบคริสตศาสนาเท่าไหร่ ครับตอนนี้เราก็เป็น งาน อาศัย BC เข้าถึง การกลับใจของคนที่มารวม BC ด้วยกัน ที่ทำ BC อีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่ วัดสแก ที่วัดสแกโรคระบาดเลย เลิกทำ BC แต่ก็ทำอะไร ก็มีเด็กกำพร้า3 คน ซึ่งพ่อแม่ทิ้งเนื่องจากพ่อแม่ ติดยาบ้า ที่วัดสแก บ้านเมตตา แล้วก็ตัดเป็นบ้านอบรมดูแล เลี้ยงเด็กกำพร้า2 คน อีกคนนึงก็อยู่กับแม่ แม่ต้อยอีกคนหนึ่งซึ่งก็ทำงานที่วัดสแกก็เด็กๆ2 รางวัลได้อยู่ด้วยกัน3 คนฝาแฝด2 คนแล้วก็อีกคนหนึ่งอายุ3 ขวบครึ่ง ครับก็ มีความสุขเพราะเรา เต็มใจ รักดูแลใส่ใจอย่างดี ก็ อย่างหนึ่งในเวลาโควิดนี้ ที่บ้านพ่อนี่บ้าน วัดบุญมาระโก ก็มีเด็กๆอยู่ หลายคน แล้วก็ ในเวลานี้ที่ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ก็จัด ที่โรงเรียนพิเศษโรงเรียนบุญมาระโก โดยสตาฟของเราเองช่วยกันสอนเด็กๆว่าวันนี้สอนภาษาไทย2 ชั่วโมง ภาษาอังกฤษอีก2 ชั่วโมง เมื่อวานวันพฤหัส เป็นวันหยุดของสตาฟทั้งหลายแต่ก็มีสตาฟคนที่ เก่งในการทำอาหาร มาสอนเด็กๆให้ทำพิซซ่าเด็กๆก็ทำได้ ก็ใช้เวลา เพื่อสอนและให้เด็กๆเรียนรู้วิชาต่างๆและ อาชีพต่างๆด้วย และก็มีความสุขด้วย นอกจากนั้นเราก็ภาวนา เช้าเย็น เช้า ทำวัดก็อ่านทำวัดเช้าเย็นก็ทำวัดเย็นกับมิสา ก็ พยายามอาศัยพระเจ้า ในทุกเรื่องทุกเวลาทุกกรณี วางใจในพระองค์ มั่นใจพระองค์จะไม่ทอดทิ้งผู้ที่ รักพระองค์และมั่นใจในพระองค์ ครับนี่ก็เพื่อเป็นสิ่งที่สรุปได้แค่นี้ครับ
งานธรรมทูตคือการประกาศข่าวดี ซึ่งเน้นการนำพระคริสต์เจ้าไปสู่บุคคลต่างความเชื่อต่างศาสนา คุณพ่ออาดีอาโน อธิการคณะธรรมทูตไทย และเจ้าอาวาสวัดนักบุญมาระโก ได้พยายามนำความรักและพระเยซูเจ้าไปสู่บุคคลต่างๆ และในวิธีการหนึ่งนั้นคือการทำ BEC มีการแบ่งปันพระวาจา ให้กับชุมชนต่างๆ เช่น วัดสแก ลาดหลุมแก้ว ไผ่ฟ้า ชุมชนไก่เตี้ย คอนโด สุเหร่า แต่เนื่องจากในช่วงเวลาแห่งโควิดนี้ ทำให้การทำ BEC นั้นอาจจะทำได้น้อยลง แต่ในบางที่ เช่นในร้านอาหารของคุณอ๊อฟ ก็ยังมีการทำ BEC อยู่ พระเจ้าทรงเป็นพละกำลัง และช่วยเหลือเราให้เกิดกำลังใจที่ดีในการที่จะเข้มแข็งในความเชื่อในพระเจ้า ให้เรารอดพ้นช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้ และดูแลผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน ขอเชิญชมภาพต่างๆในกิจกรรมของวัดนักบุญมาระโกนะคะ ขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรให้เราผ่านเวลาอันยากลำบากนี้ไป ด้วยความเชื่อความหวังและความรัก
ร่วมถวายบูชาในพระคริสตเจ้า พลีหัวใจด้วยรักเป็นบูชา บนกางเขนบัลลังก์การรับใช้โลกา บนพระแท่นบูชาหนึ่งเดียว ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้า ผู้ประทานปังและองุ่น กลับกลายเป็นกายาและโลหิต ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้า ผู้บันดาลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้สนิทกับพระองค์ ร่วมกับควันกำยานนำถวายพระเกียรติ จากหัวใจข้าน้อยด้วยภักดี จากแรงกายคือผลแห่งเลือดเนื้อชีวิต โปรดรับบูชานี้ด้วยเถิด
ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้า ผู้ประทานปังและองุ่น กลับกลายเป็นกายาและโลหิต ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้า ผู้บันดาลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้สนิทกับพระองค์